สวัสดีค่ะพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้ก็มาติดตามข้อมูลแนวทางตัวเลขค่ะ ใบนี้แอด LANNA นะคะ แอด LANNA ให้มาสองใบนะคะ ใบแรกเป็นสองตัวบนค่ะ ใบที่สองเป็นสองตัวล่างค่ะ เซฟไว้ค่ะ ใบนี้เลขล่างแอปพรชัยนะคะ มีสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองค่ะ ใบนี้พี่ควายคนโก้นะคะ ให้วิ่งลูดหนึ่ง สามตัวหาหนึ่งสอง สองตัวหนึ่งสอง หนึ่งหาสองหาหนึ่งแปดค่ะ ใบนี้คนไทยบ้านนะคะ ให้หกหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า แปดหก แปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ดค่ะ ใบนี้กัปตันใหญ่โตนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดศูนย์นะคะ งวดนี้ให้สองสองสาม สามสองสาม สองสามสาม สองตัว สองศูนย์หกหก หกศูนย์ค่ะ ใบนี้แอดจอยนะคะ ให้เด่นหกศูนย์หนึ่งห้า สองตัว ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งแปด ศูนย์หกหนึ่งหก สองหกสองเจ็ด สองแปดศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามตัว หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปดค่ะ ใบนี้งวดที่ผ่านมาเข้าสามตัวนะคะ หนึ่งศูนย์หก สองตัวเข้าศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดค่ะ งวดนี้ให้สองเก้าศูนย์ หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เก้า สองเก้าสี่ ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าสี่ สองตัวเก้าศูนย์ หกเจ็ด หกเก้า เก้าสี่ ห้าเก้า ห้าสี่ค่ะ ใบนี้เด่นล่างเจ้าสัวนะคะ ให้สามสี่เจ็ดห้าค่ะ ใบนี้น้าอ้วนนะคะ น้าอ้วนให้มาสองใบนะคะ เซฟไว้ค่ะ ใบนี้แอดมาลีนะคะ แอดมาลีให้เด่นบนสี่กับเจ็ดค่ะ เด่นล่างสามกับสี่ค่ะ ใบนี้อาจารย์ไม้เอกนะคะ สามตัวอาจารย์ให้สี่แปดศูนย์นะคะ สองตัวสี่แปดแปดศูนย์ศูนย์สี่ค่ะ ใบนี้สองตัวบนแอดมาลีนะคะ ให้สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่สามสามเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ดค่ะ ใบนี้เลขล่างของแอดมาลีกับล่างเจ้าสัวนะคะ จับคู่กันงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์เจ็ดนะคะ งวดนี้ได้สามสามสามสี่สี่สามสี่สี่ห้าสามห้าสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ค่ะ ขอขอบคุณทุกอาจารย์ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้เฮงๆรวยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องมารวยนำโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ